พับแขนเสื้อยังไงให้ดูเท่ดู smart ติดกระดุมก่อนอันดับแรกนะติดกระดุมก่อน ติดเม็ดนอกนะไม่ติดเม็ดในนะติดกระดุมก่อน หลังจากนั้น พับครึ่งนะ ตามหลักอยู่แล้วนะมันเป็น step คร่าวๆอยู่แล้วที่เราต้องทำ ประมาณนี้ แต่เพิ่มเติม ให้เราพับตรงชายตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่มันอยู่ตรงรักแร้เนี่ย พับขึ้นมาอีก มันจะเป็นลักษณะนี้นี่ จะเป็นลักษณะนี้ พับเพื่ออะไรเพื่อดูว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะอยู่ประมาณตรงไหนเนี่ยอย่างสมมติพับแล้วมันจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือจะอยู่ลงมาอีกหรืออะไรแล้วแต่เราความถนัดแต่ผมก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้นี่ใช่เลย อยู่แบบจมเลยอะจมเลยนะอยู่แบบจมเลย เสร็จปุ๊บก็พับขึ้นมา ประมาณ2ทบพอไม่ต้อง3ทบเพราะว่าแขนเสื้อบางคนมันรัดแน่นถ้า3ทบเนี่ยมันจะ ฟิตเกินไป มันก็จะอยู่ ตรงนี้พอดี ตรงชายเสื้อบางตัวมันตัดมันจะอยู่ตะเข็บตรงนี้พอดีพอเวลาเราพับเสร็จนะ แล้วแต่บางร้านตัดไม่เหมือนกัน หลังจากนั้นก็เอาไอ้ที่เราพับตรงเนี้ยกลับมายัดใส่เหมือนเดิม ขั้นตอนการพับมันก็เหมือนแบบการพับทั่วๆไปแหละแต่ผมจะเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนเล็กๆมันจะทำให้การพับของเราไวขึ้นไม่ต้องพับหลายครั้งบ่อย กะระยะใน ช่วงง่ายขึ้นไว ไม่เสียเวลานี่ นี่ไง เมื่อเราพับเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้4 นิ้วพอดีนะ4 นิ้วกำลังโอเคนะกำลังสวยเราพับเสร็จแล้วมันจะออกมาลักษณะนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกข้างเผื่อใครยังมองไม่ทัน อันดับแรกติดกระดุมเม็ดนอก พับเข้ามา ทำให้ไวเป็นทหารทำอะไรต้องไวอย่าช้าลีลา นะพับเข้ามา ช้าไม่ได้ เดี๋ยวโดน เสร็จปุ๊บพับชายที่มันมาชนกับตรงรักแร้นะ พับชายที่มันมาชนกับตรงรักแร้ขึ้นไป มาได้ลักษณะนี้นี่ ถ้าเราไม่พับเราก็จะไม่รู้ว่าพอเวลาเราพับเสร็จเนี่ยมันจะออกมาห่างลักษณะไหนนะ พอเราพับชายตรงนี้ขึ้นไปเราจะรู้ว่าระยะห่างที่มันจะ ตรงรอยพับกับตรงรักแร้อยู่ประมาณไหนนะครับถ้าเราพับนะแต่ถ้าเราไม่พับเราก็จะ ไม่รู้เพราะว่ามีการคลาดเคลื่อนอยู่ตลอด สมมุติว่ามันห่างเกินเราอยากให้มันจมยิ่งกว่านี้ก็ พับชาย ลงมาอีกนะ พับชายลงมาอีก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ติดรักแร้พอดี หลังจากนั้นก็ตามขั้นตอนเดิมพับลงมา2ทบ โดยกะว่ามันพอดี ทบละประมาณ3นิ้วนะทบละประมาณ3นิ้วนะ ยิ่งพับแขนเสื้อบ่อยๆยิ่งชำนาญ จะออกมา เมื่อ พับได้2ทบเสร็จก็เอาไอ้ชายที่เราพับจากติดรักแร้เนี่ย พับลงไป ไม่งงนะ แต่ถ้าใครงงก็สามารถทัก ที่คอมเมนต์ได้ ยินดีให้คำตอบเสมอ อันนี้คือ เสร็จคร่าวๆ ต่อไปก็เป็นการ อันนี้คือเสร็จคร่าวๆนะ ต่อไปก็เป็นการจัดระเบียบจัดทรง ก็คือยัดตรงชายขอบด้านใน ให้มันเข้าทรง ถ้าไม่ยัดมันก็จะดูอุยุอายะ รู้จักไหมคำว่าอุยุอายะ รู้จักปะ อุยุอายะ อันนี้พับใส่จริงนะไม่พับใส่เท่ๆพับเล่นๆแล้วก็เอาออกนะ4นิ้วอย่างเคย4นิ้วนะมาตรฐาน แล้วเราก็มาเช็คดูว่ารอยพับของเราสองข้างมันเท่ากันหรือเปล่า คิดว่าเท่าไหมให้ทายคิดว่าเท่าไหม มาลองดู อันดับแรกรอยพับเท่า รอยห่าง เท่าไหมนี่รอยห่างเท่านะเห็นป่ะตะเข็บสองข้างเท่ากันเห็นป่ะ อันนี้จัดใหม่ เท่ากันในรอบเดียวนะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่ พับแขนเสื้อไม่ค่อยชำนาญนะฝึกพับบ่อยๆเอาเทคนิคที่ผมบอกไปปรับใช้กันได้การพับมันมีหลายแบบอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งแบบที่นำมาสาธิตให้ดู ก็ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> ลืม ใส่ให้ดูก่อนนะ ดูความเท่ความกระชับใส่ให้ดูก่อน พับแล้วไม่ใส่ให้ดูได้ยังไง ต้องใส่ด้วยพับแล้วต้องใส่ นี่ พับไม่ใส่ได้ยังไง สำหรับทหารเราต้องใส่แบบ จำถึงจะเท่นะเท่ smart นะ พับแขนเสื้อให้ใส่แล้วจำดูเท่ดู smart ดูเท่ดู smart ดูลูกรบเนี่ย ตัดได้นี่เป็นไง เฉียบ นะ ทหารเราต้องใส่แบบนี้นะรบพิเศษ ต้องใส่แบบนี้เท่านั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับเฮ้ยไม่มีหมวกลืมใส่หมวกก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ